คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยอยู่ที่จังหวัดพะเยาเหมือนกันนะครับ ถึงขั้นขนทีมของกระทรวงเกษตรไปเปิดงานที่นั่นนะฮะคืองานมหกรรมการเกษตรและท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้งามริมกว๊านพะเยานะฮะประจำปีนี้ไปดูกันหน่อยฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่างานนี้งานใหญ่นะโดยมีคุณอิทธิสิริรัตยากรนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรอีกท่านหนึ่งคุณประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและผู้บริหารทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรเข้าร่วมฮะ ถึงแม้ว่านี่จะไม่เห็นผู้กองธรรมนัสขึ้นเปิดงานแต่ว่าในเพจ Facebook พะเยาบ้านฉันเนี่ยมีการโพสต์ภาพร้อยเอกธรรมนัสบนเวทีเปิดงานนะฮะก็แสดงว่ามีการไปเปิดงานด้วยคุณนฤมลก็แชร์โพสต์เพราะฉะนั้นก็ไปครบถ้วนแน่นอนบรรยากาศชื่นมื่นซึ่งงานมหกรรมการเกษตรและท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้งามริมกว๊านพะเยานี้จัดขึ้นตั้งแต่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็จะจัดยาวไปถึงวันที่ 5 มกราคมนี้ที่บริเวณถนนชายกว้านหน้าศาลหมื่นปีหรือว่าลานข่วงวัฒนธรรมบริเวณสามแยกถนนปราสาทและสวนสมเด็จย่า 90 พรรษานะฮะนี่นะฮะคุณนฤมลก็ไปเปิดงานที่นั่น
ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสก็เรียกว่าไปกันอย่างพร้อมเพรียง
จริงๆวันนี้เนี่ยก็มีนักการเมืองหลายคนก็อวยพรผ่านทางเพจของพรรคอย่างพรรคเพื่อไทยก็รวม4นายกอดีต4นายกแล้วก็1นายกปัจจุบันแล้วก็หลายพรรคการเมืองก็อวยพรกันนะครับ
รัฐมนตรีช่วย ครับ ครับ